ถ่ายรูปไปก่อนมันถ้ามีสร้างแล่นออกมา
บ่แม่น โอ้ยแม่พากันไปหยังทางพอปานนั้นแล่นเข้าไปหยังเขาสิว่าสิ
ของแท้
มันพากันไปอีหยังทางคือเป็นจังซั่นเขาสิว่า
ไหลสดเปิดโทรศัพท์ไหลสดแลนลงน้ำไปได้จ้ะมัน มุดน้ำเบิ่งบัดนี้ กำลังอยู่ในน้ำนะครับ
โอ้วันที่สิบยี่สิบสองแล้วยังไม่ได้ส่งงานเลย วันที่ยี่สิบสี่ได้เฮ็ดงานอนามัยอย่าให้บอกอีกเด้อ
สู้กันสรรหากันมากนะสู้
คุณเด้รถข้างหน้าผมก็เจ้ามาเที่ยวตอน
มาเรื่องข้างหน้าก็มาเที่ยว
แม่น
โอ้ตาย
ก็ยังมาสรรหากันมากเนาะ
อาจจะเบิดหน้าฝนแล้วมั้ง
คนเฮาอย่าไปจอกๆจากแหลกแต่ฝนไปใจสั่งแต่สั่งได้ฝน
อยู่ในเมืองบ่ดีเขาป้าเขาดงเตี้ย
แม่น ยากว่าซั่นบัดนี้ รถแพงๆกับหมูเข้ามา ฝนตกห้ามแห้งๆไหลทางเลยเนาะให้ขึ้นสิเด้อบ่อยากพูด
ไกลไปได้กับพากันหูจักดิ
เขามันนักเที่ยวคักๆเด้นั่น
เพิ่นกำลังสิบูรณะอันนั้นทางให้คนมาเที่ยว จังน้อยก็เก็บเก็บค่าป้ายเนาะยายเนาะ
อืม
มันหาเงินก็เจ๊งหาเที่ยวก็เจ๊งเด้มันนั่นน่ะ
จังน้อยเก็บค่าผ่านประตูเด้อ
อีดังเก้านั่นน่ะ
พุ่นน่ะมีฮอดรถเก๋งเข้ามาพุ่นน่ะ พุ่นน่ะรถ
เป็นได
ตายว่ารถเก๋ง
เข้ามาได้แทนมีเบิดบัดนี้
นี่เขามี
มาต่อกดบัตรมาอยู่ตลาดเบิ่งแม่แม่เบิ่งเขารถดู
จ้า
มันหน่อยขั้นได้พุ่นน่ะ
เข้ามาได้แท้มีฮอดเก๋งฮอดหยังพุ่นน่ะ
หกกับเฮาได้ตามที่เดียวเบิ่งนี่หกกับเฮาผู้เดียวขั้นนี่
ไม่ยืมขี้ขึ้นไป
บ่บาทตา
มีฮอดมอเตอร์ไซค์พุ่นแล้ว
นั่นแม่
แม่
บ่บาทตาเฮาดอกเขา
จังน้อยน้ำหลังเข้ามาก็สิมีเด้เนาะ ยาย
หาเฮ็ดได้นี่ย่านี่หาเฮ็ดได้นี่
เออ
ยายจะเบิ่งต้นยูคาเนี่ยเป็นเงินได้เลย
แม่เอ้ยมันเป็นปลาแม่แม่
มอมแมม
ฮักทิมก็สิฮักทิมนี่สิล่ะ
ต้นใหญ่ๆ
สิได้ฟื้นจังซี่ล่ะเนาะ
แม่น
เออมาขอเขาฟื้นเขาเจ้าไม่แหงสิล่ะ
ตัดก็ตัดบ่ได้เด้บัดนี้
มาขอเพิ่นเอา
เขาเจ้าหาเห็ดบ่
นี่หาหน่อไม้
ดูยายนี่ไปไหนเนี่ย
ให้คอยไปน้ำนะยาย
เอาไปลงบ่ได้ก็จะจอด
ดูดู
ข้อยสิไปหาเห็ดน้ำหมูเจ้าเนี่ยข้อยไปแน่
ไปก่อน
โอ้ยระวังหน่อยทีอย่าไปจอนเป็นพระราของ
แน่นอน แน่นอนแน่นอน
ไปข้ามข้าวเจ้าที่เอิ้นข่อยนักก้อน้องง้ออยู่หั่น
โอ้เขาเจ้าปลูกไว้เนาะเห็นบ่
แม่
เขาเจ้าปลูกไว้บัดนี้อนุรักษ์เป็นป่าเลยเด้ตัดบ่ได้บัดนี้
ปลูกไว้เป็นฟืน
หักทิ้งไว้ซื้อได้คันได้หัก โคน
อ๋อเดี๋ยวนะ
เขากันไล่เฮ็ดมาเรื่อยๆเนาะมันก็เรียบแล้ว
อืม
บอกอีพ่อนอดได้ล่ะอย่าขี่รถไว้อีพ่อนอดถ่ายอีหลาแน่
ก็สุดปลา
อืม
รถคันข้างหน้าเข้ามาทำงานหรือเปล่า
หมอนไว้ก่อน
ครับ
สิแม่
เป็นเลี้ยงเลี้ยงเนาะเถ่าเนาะ
มันเออมันเป็นชุดสีส้มส้ม
ไม่มันรถพระที่เถ่า
เฮ้ย
เดี๋ยวเลี้ยงเออเฮ้อเฮ้อไป
มีหวัดเยอะ
เลี้ยงเออเฮ้อเฮ้อไปเนาะ
มาเปิดมาเปิดไอ้น้ำตก
อืม
พามาเที่ยวน้ำตกบ่
อืม
อะไร
พาไม่ออกพามาหา
ให้มันทีมงานอีหยัง
ร้อนยายเข้า
ทีมงามกรมป่าไม้เขาเจ้าบ่สุดเหลือง
เราพูดอะไร
เนี่ยผ้าอีดีตัวนั้น
พระบ่
นะ
พระต้นน่ะ
ผ้าตัวนั้นน่ะ
เป็นไดปากเป็นยังไง
ผ้าก็ใส่หมวก
เลี้ยงเออเฮ้อจะเป็นปาก
พระเจ้าคือของหัวแหละลูกที่มันของฉีฝุ่น
พระเจ้าขี้ฝุ่นติ
ผ้าก็ใส่หมวก
เอาเวลารถลงมาเฮ็ดจังไดส่วนกันกันเลย
เขาพามาใส่กับมาแม่นเบิดละเฮาเฒ่าแล้ว
มีสัญญาณบ่ล่ะ
เฒ่าแล้วลูกหลานพามาเที่ยว
อืม
เปิดหูเปิดตา
อืม ลาบเป็ดก็แซ่บแซ่บได้เพิ่งที่ถูกไปกินคือลาบเป็ดลาบเป็ดอยู่หั่นน่ะบ่ตือ เฮาสั่งขนมไปกลางเว้นเฮาสั่งมันก็ไปกินท่าน้ำก็ดีได้ไปหากินของปลาเนาะแม่เนาะคนเฮา
อือหือ
เอ้าเรามาน้ำตก น้ำตกมันอยู่ในป่า
กินแม่มันโหลดเฮาเพราะถ้าเขาเลี้ยง
อือหือ
ให้เขาหาเอาไม้ไว้แต่ให้เขาอยู่ดีไม่แห้ง
อีกหน่อยมันหาเงินง่ายอยู่ดอกบ่คือผู้เฒ่าเด้ ผู้เฒ่าไปรับจ้างไสเขาก็บ่เอาเด้
บ่หรือ
น้องคิดไม่ดื้อ น้องคิดอย่าดื้อค่ะ
เด็กน้อยก็หาเงินง่าย แต่แบบผู้เฒ่าเนี่ยเป็นภาระเขา
เด็กน้อยคุมื้อนี้หาเงินอันสิบกว่าปีมาแล้ว
อ้าวผู้เขาบ่ดีเขาบ่เลี้ยงเฮาพุ่นน่ะเจ้าเว้าอย่างนี้จังว่าบ่เห็นติในโทรศัพท์
อิ่มยังเนี่ย
อยู่ในโทรศัพท์เป็นบอกเขาไปหาผู้ได้ลูกสามคนสี่คนก็บ่มีจ่อย
เอาไปทิ่มติ
อืม
ลางคนก็เอาไปทิ่มนำทางนำที่บ่
ไปหาบักขอพุ่นไปเจ้าบักขอบัดว่าบักง้อไปเจ้าอยู่หั่น ลูกหลายๆคนอืม
ไม่ได้ไม่ได้ดูถนนมันไม่ดีลูก
เพิ่น เขาเจ้าก็ต้องเฮ็ดถนนหลีกกันต่อไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ได้จอดรถแล้วลูก
ใจเย็นๆมันสิบ่ทันพี่โต
หนวมันจะตามพี่โต้ไม่ทัน
เออมันจะตามพี่โตไม่ทันเลยนั่นน่ะ
เห็นไหมอ่ะรถพี่โตไม่เห็นแล้วเห็นไหมน่ะพ่อน็อตขับรถเร็วอ่ะ พ่อแม็กตามไม่ทันหนูอย่างงองแง มันไม่มีสมาธิ
จักหน่อยพ่อแม็กพาหลงป่าเด้บัดนี้
เออ
เห็นไหมนั่นน่ะพ่อน็อตขับรถเร็วมากเลยพ่อแม็กตามไม่ทันหนูอย่างงองแงสิ
คนข้างหน้ากับคนข้างหลังคนละอย่างเลยฝีมือ <laughs> อันนั้นเขาสิ้นแล้ว
เอามาเขาชินแล้วเนาะ
อันนั้นเขาสิ้นแล้วหลับตาขี่ก็ได้
น้ำตาฉี่ก็ตามต้นไม้รุ่นแล้ว
อันนี้สงกสงกกันน้ำขึ้นขับบ่อยากได้ บ่เห็นหุง คุณน่ะเพิ่นไป
มันรถกัดเกี่ยวปวดปวดอยู่ที่รถคันหน้าจ้ะ
บ่แม่นพระเด้หั่นน่ะคนใส่ชุดสีส้ม
มา
เขาว่ามันคนหน่วยงานนี่ติจ้ะ
ย้านแม่นอยู่
หน่วยงานห่วย
เออเป็นหน่วยงาน
ต้องหน่วยงานนี้อย่างจักอย่างหนึ่งเนี่ย
อันรัดนี่น้ำหันก็มีแต่เสียเหลืองๆแม่บางเฮารัดเฮาแม่
ดูสิดูถนนมันไม่ดีเห็นไหม
หน่วยงานการทำงานของเขานี่นะ
มองเก็บเห็ดเขาคือจะมันโพดเนาะ
พวกป่าไม้
อืม
บัดห่าลางหม้องคือจับมาเก็บเห็ดน่ะ เห็นบ่สองผัวเมียตายายที่โดนจับน่ะ
เลิกคักเลิกแน่
จับให้หยังคือเห็ดที่มันเป็นของธรรมชาติ
อันล่ะแต่ว่าหั้นจับ
แต่ว่าตัดไม้ทำลายป่านี่มันบ่เป็นแต่เฮ็ดที่ดีนั่นล่ะ
ดูต้นไม้สิ ต้นไม้สิ
เพราะว่ามันเขามันเป็นอนุรักษ์เด้
โอ้สีอะไร ต้นไม้สีอะไร
เฮ็ดเนาะเก็บกินเนาะ
ต้นไม้ก็สีเขียวสิลูก ตายแล้วหัวกู
ขับช้าๆ เครื่องจักรกำลังทำงาน หรือว่าช้างกำลังจะลงมา <laughs> ใช่ไหมน้องเค้ก
อืมอีหล่าสร้างกำลังลงมาพะนะ
<laughs>
สร้างกำลังลงมาพะนะว้ายอย่าว่า
แถวเขาใหญ่เนาะเขาเจ้าขี่ไป
เนาะ อืม
สร้างลัดทางน่ะ โอ้ย
มันแม่นอีดีติแม่
แม่นเพราะว่า เขาใหญ่เด้แม่เคยไปทางเขาใหญ่บ่ลูก
เคย
ทั้งจักรยานทั้งรถทั้งเที่ยก็สร้างก็ ลัดทางรถ
อืมคืออยู่ในโทรศัพท์
โอ้ไก่นะเนี่ย
ฮอดแล้ว
นี่ติแม่
เด้ฮอด
ไกลและลึกอยู่เด้เนี่ย
เออ
มาเลยถึงแล้ว
อืม
ถ้าตันส่วนสีมั่งว่ากไกล เขามันนี่ยังลึก
อืม
เลี้ยวซ้าย โอ้สงสัยเขาเจ้าทำงานมั้ง พวกป่าใหม่ไปทำงาน ขวามือนี่
อื
ไปน้องเขาไว้ยัง
ม
นี่
มางามแต่แม่
จะมีเสือสีส้มบ่
แป้นแป้น
เอาก็มีฮอดเหล็กเป่งว่ะ
เอาเสือสีส้มไป
เออเสือสีส้มแน่นอน โดดไปรุ่นข้างนั้น
โอ้ยไม่ได้บอกเนาะเสียสีสมแม่หลายหลาย
น้ำตกคอยนาง โอ้ฮอดแล้ว
อืม
ขอบคนที่ไม่ดื่มสัน
อืม
ฮะ
คือติดคือติดป้ายไว้เนาะบัดนั้น
ขอบคุณที่ไม่ดื่มติ
นี่นี่
จะไปมันก็หามไปแล้วแม่
ดีหมองจอดรถ
จอดรถ
ดื่มไม่สูบบุหรี่
จอดใส่นอกบัดนี้
จังใดล่ะ
ไม่ ดื่มไม่สูบบุหรี่ด้วยแม็กเอ้ย
เออ ข่อยก็สิซีรีส์สูงในน้ำหมดเลย ข่อยบ่อยากผู้ใดดอก นี่มั้ง
อืมเสียบเข้าไปเลิกๆพุ่นล่ะลูกมันจังสิห่มตลอด
อืมนี่บ่อน้ำตกอยู่นี่
ไหนล่ะน้ำตกอ่ะ
พ่อใหญ่นั่นขี่แล่นมาน่ะ
มีแต่บนเขานี่
เอ้าสร้างไล่ไปยังนั่นไปยังนั่นแล่นลกไว้ลกไว้มานั่นน่ะ
ปากนี่ละ